สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ พี่บ่าวสวนจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของพี่บ่าวนะครับวันนี้พี่บ่าวออกเดินทางมา รีวิวถนนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออยู่ในพิกัดของ อำเภอราษีไศลนะครับบนเส้นทางสองศูนย์แปดหก นะครับ เป็นเส้นทางทางหลวงสองศูนย์แปดหกเชื่อมไปยังอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลยจะมารีวิวเส้นทางนี้ให้ทุกท่านได้ชม ถนนหนทางในพื้นที่ภาคอีสาน ของประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถนนที่ต่างจังหวัด นะครับจังหวัดวันนี้ก็คือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ดูเป็นถนนลาดยางนะครับสองเลนที่กว้างนะครับมีลายทาง กว้างขวางนะครับถนนก็สวยงาม อยู่ในท่ามกลางความเขียวขจีของต้นไม้สอง ฝากฝั่งนะครับ ถนนกว้างขวาง นะครับเป็นถนนที่ตัด ติดต่อกันระหว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดกับ อำเภอราษีไศลจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ เส้นทางก็ประมาณสัก สี่สิบกิโลเมตรนะครับสี่สิบกิโลเมตร นะครับวันนี้พี่บ่าวผ่านมาทางนี้ก็เลยจะมา รีวิวให้ทุกท่านได้ชมความงามของถนนเส้นนี้นะครับ เรายังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอราษีไศลนะครับเป็นความรับผิดชอบของ จังหวัด ศรีสะเกษอยู่ นะครับ เรายังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอราษีไศล นะครับแต่ช่วงนี้ก็จะเป็น ป่าสองข้าง ข้างทางนะครับสองฝั่ง เส้นทางนี้ก็สามารถที่จะไปจังหวัดสุรินทร์ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เส้นทางหลัก เป็นถนนที่กว้างนะครับถนนลาดยางเรียบมากเลยนะครับไม่มีหลุมไม่มีอะไรเลย เป็นถนนที่สวยงามนะครับ แต่ล่องรอยดูแล้วน่าจะได้รับการปรับปรุง ใหม่นะครับ ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพราะว่าดูสภาพเส้นทางแล้วยังสี ใหม่ๆอยู่นะครับสีดำๆนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับสวยงามข้างหน้า ก็จะเป็น ที่ลุ่มแม่น้ำ ลำน้ำเสียว นะครับลำน้ำเสียว เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ นะครับ มีวิวสวยงาม นะครับวิวสวยงามมากเลย ท้องน้ำก็ สวยนะครับท้องน้ำสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีโรงงาน นะครับ โรงงาน ดูดทราย นะครับเป็นท่าทราย ดูดทรายจากลำน้ำเสียวลำน้ำมูลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถนนที่ใหม่นะครับสวย นะครับ เป็นถนนที่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาใหม่ โดย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มองไปไกลก็จะสวยงามนะครับเป็นถนนที่สวยมากเลย นะครับแม้ว่าจะเป็นถนนสองเลน มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ นี่อยู่ที่ตามทุ่งนานะครับตามทุ่งนา มีไฟส่องสว่างที่สวยงามมากเลย นะครับถ้ามาตอนกลางคืนคงจะสว่างไสว นะครับ รถลาก็มี ไม่เยอะนะครับนานๆทีเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วง ไม่มีเทศกาลอะไรหลังจากปีใหม่แล้วผู้คนก็จะ ไปที่ทำงานกันนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ยังทำงานอยู่ที่ ที่บ้านนะครับ มาตรงนี้ก็เข้าสู่ชุมชนก็เป็นถนนสี่เลน นะครับถนนสี่เลน นะครับมีเกาะกลางถนนมีไฟส่องสว่าง นะครับสวยงามมากครับถนนบ้านนอกถนนบ้านนอก นะครับห่างไกลเมืองกรุงเทพ เมืองหลวง ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ชายแดนนะครับฝั่งทางด้านกัมพูชา นะครับที่ ก็พัฒนามา เต็มที่เหมือนกันนะครับ ทำให้ดูสวยงามถนนต่างๆท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษก็มานะครับก็มีหลายแห่ง นะครับสถานที่ท่องเที่ยว ก็มีหลายที่หลายทางเช่น เขาพระวิหาร นะครับแต่ไปไม่ได้แล้วล่ะเนื่องจากว่ามันเป็นของกัมพูชาเขา นะครับเขาไม่ให้เที่ยว เราก็ไม่ต้องไปเที่ยวเราก็เที่ยวอยู่ภายในประเทศของเรา นะครับ ตอนอยู่ในชุมชนก็จะเป็นสี่เลนนะครับพอออกมานอกชุมชนก็จะเป็นสองเลนเหมือนเดิม แต่ถนนยังสวยงามนะครับถนนยังสวยงาม นะครับใหม่เรียบ ไม่มีสะดุดเลย ก็ยังมุ่งหน้าอยู่ไปที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่ายังเหลือระยะทางอีกพอสมควร นะครับ แถวนี้อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับก็จะมีท่าทราย ของบริษัทต่างๆมาตั้ง ทำธุรกิจอยู่แถวฝั่งแม่น้ำเสียวแม่น้ำมูล นะครับใครอยากได้ทรายก็มาบริเวณแห่งนี้ ถนนแถวนี้แม้ว่าจะมีรถบรรทุกขนาด ใหญ่ขนาดหนักนะครับถนนก็ยังใช้ได้ ยังไม่เห็นที่รอยปะรอยแตกเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่คือถนนในภาคอีสาน นะครับพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษ พี่บ่าวได้มานำรีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เอ่อไม่ใช่ว่าจะมา จับผิดหรือว่าตำหนิอะไรกันนะครับพี่บ่าวนั่งรถไปก็อยากจะมารีวิวให้ดูว่า ถนนที่ไหนบ้างสวยงามตรงไหนบ้างที่น่าจะได้รับการปรับปรุง นะครับก็จะได้รู้กัน นะครับก็ไปเรื่อยๆนี่คือเส้นทาง สองศูนย์แปดหกนะครับเส้นทางสองศูนย์แปดหก เส้นทางจาก อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ มุ่งหน้าไปยังอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นถนนรอยต่อระหว่างจังหวัด นะครับถนนรอยต่อระหว่างจังหวัด ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถนนเส้นนี้ไม่ใช่ถนนติดต่อจังหวัดโดเป็นทางหลักนะครับเป็นทางรอง เป็นเส้นทางรอง นะครับ ก็ชมความงามของถนนไปด้วย วัดวาอารามไปด้วยนะครับ มีวัดวาอารามมีเจดีย์สวยๆ นะครับ มีสิ่งปลูกสร้างสวยๆงามๆให้ทุกท่าน ได้ชมไปด้วยกับคลิปของเรา นะครับ ถ้าหิวก็ร้านอาหารก็มีนะครับ มีอยู่ทั่วๆไป นะครับ ถ้าอยากพักผ่อนก็จะมี โรงแรมมีรีสอร์ท นะครับ นี่คือจุดเด่นของเมืองไทยของเรานะครับ ที่อยู่ที่กินเยอะ นะครับ แต่ว่าถนนเส้นนี้ปั๊มปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็จะมีปั๊มเล็ก นะครับ แต่ก็มีห้องน้ำอยู่เหมือนกัน ปั๊มใหญ่หมายถึงปั๊ม ที่บริการแบบครบวงจร นะครับ ไม่ค่อยมี เนื่องจากเป็นถนนสายรอง จะมีก็เป็นปั๊ม ขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถ แก้ปัญหาได้เวลาน้ำมันหมด นะครับ เช่นปั๊ม พี พี ปั๊มเอกชนนะครับ ถนนก็สวยงามนะครับ ทั้งตรงทั้งโค้ง ก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ เขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าตอนนี้เข้าเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว นะครับ รอยต่อ จังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เข้าเขตพื้นที่อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ที่เก็บเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่หมู่บ้าน หมู่บ้านแห่งแรกนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นก็คือบ้าน กูคันธนามนะครับ บ้านกูคันธนาม ตรงนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือกูคันธนามนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมกูคันธนามนะครับ อ่า อี พี คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อี พี หน้า จะ ไปตรงไหนนั้นก็เชิญทุกท่านได้ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาแชร์มาไลค์มาให้กำลังใจนะครับในการ ทำคลิปของพี่บ่าว นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะครับตอนนี้จะแวะเข้าไปที่กู่นะครับ สวัสดีครับ